สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้เรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเช็คเน็ต ดีแทค นะครับว่าหมดวันไหนเช็คเน็ตคงเหลือเหลือเท่าไหร่นะครับผมมีสองวิธีการในการเช็คนะครับวิธีแรกนะครับผมเป็นเน็ตที่ลงทะเบียนเอาไว้นะลงทะเบียนกับค่ายเอาไว้เนาะ ก็คือกดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับแล้วกดโทรออก อ่าครับระบบเขาจะบอกว่ากำลังดำเนินการกรุณารอ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับในกล่องข้อความนะครับ อ่ามาแล้วครับ ก็ เน็ตนะครับตอนนี้วิ่งมาแล้วนะครับก็เปิดดูนะครับในที่นี้นะครับเน็ตของผมนะครับ นะครับแพ็กเกจสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่จำกัดนะครับฟรี ดีแทค สามครั้งอ่าโทรฟรีนะครับสามสิบนาทีต่อครั้ง นะครับอันนี้บอกหมดเลยนะครับใช้ได้ถึง ยี่สิบสาม ห้าสิบเก้านะครับนาทีวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมหกสี่นะครับผมเหลือเยอะเลยนะครับ จนถึงวันที่เจ็ดธันวานะครับผมผมก็ประมาณนี้ครับการเช็คเนาะนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ถ้าใช้ ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งไม่ได้แสดงว่าซิมของคุณผู้ชมไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเอาไว้นะครับก็กดดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมหนึ่งแล้วก็ อ่าโทษทีครับดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับอันนี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกัน นะครับมีสองอย่างนะครับก็คือ กดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกอีกอันหนึ่งก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์หนึ่งดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับอันนี้ก็สามารถเช็คนะครับผมเน็ต ดีแทค หมดวันไหนแล้วก็เช็คเน็ตคงเหลือเหลือเท่าไหร่นะครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ทราบก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับผมก็คุณผู้ชมท่านไหนทราบแล้วก็ข้ามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอันนี้มาสอนสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะครับหรือเพิ่งเข้ามาใช้ในเครือข่าย ดีแทค เนาะนะครับผมโอเคครับผม คุณผู้ชมท่านไหนเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปวิดีโอหน้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ